ตอนนี้เด็กๆเหนื่อยกันแล้ว แต่คุณนกก็ทำแบบฝึกวาดสระแก้วลพบุรีไว้ไปวาดเล่นกันดูนะเด็กๆ <laughs> ผิงอานยังไม่เลิก <laughs> เด็กๆเหนื่อยกันแล้ว อันนี้ของกีตาร์แรงเงา ต้องฝึกกันอีก อันนี้ของ ระดา <laughs> โอ้โหตั้งใจมากจะแก้ให้ก็ไม่ยอมให้แก้ อันนี้ของตะโปดนะ <laughs> โอเคครับ อันนี้ของผิงอานนะ ไปหัดปั้นมากๆนะผิงอาน รู้ขั้นตอนช่องหนึ่งคือดินน้ำมัน หนึ่งก้อนมาต่อกันใช่ไหมคะ โอเคครับ อันนี้ผิงอานเพิ่งทำครับต่อกัน <laughs> ให้แบบฝึกไป ปิกาจูไปเด็กๆไปหัดวาดกันดูนะ <laughs> โอเคครับพักแล้วเด็กๆเหนื่อยกันแล้ว <laughs> คุณแม่ผิงอานนะ ผิงอานยังอยากเล่นสีน้ำอยู่สงสัยต้องเตรียมการวาดสีน้ำ <laughs> โอเคครับ จบการสอนวันนี้ครับ สอนไม่ดีโทษทีครับคุณแม่ครับ